สวัสดีครับ วันนี้ TheCtec นะครับ จะมาแนะนำตัวขาตั้งโปรเจคเตอร์แบบประหยัดพื้นที่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดวัสดุใหม่นะครับ ที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แต่ยังคงดีไซน์ให้ประหยัดพื้นที่การใช้งานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตัวอย่างการเซตนะครับ ไว้ชิดกำแพงนะครับ แล้วก็อยู่หลังโซฟานะครับ ชิดหน้าต่างเลย ก็จะเห็นว่าเนี่ยประหยัดพื้นที่สุดๆทำให้ห้องดูโปร่ง แล้วมีพื้นที่ในการใช้งานอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปัญหาของการติดตั้งโปรเจคเตอร์ไว้ในห้องนะครับ ส่วนมากก็จะติดตั้งไว้โดยการมีขาตั้งนะครับ วางไว้หน้าโซฟาเพื่อฉายขึ้นฉากนะครับ หรือว่าผนังนะครับ ก็ทำให้ดูค่อนข้างเกะกะ หรือบางคนพยายามจะมาเซตไว้หลังโซฟาเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย กว้างประมาณสัก หกสิบ เซนขั้นต่ำได้นะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งโปรเจคเตอร์ต้องตัวใหญ่ด้วยเนี่ยก็ขาตั้งก็จะค่อนข้างกว้างไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาและตอบโจทย์ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนะครับ
จุดเด่นสำคัญของการอัปเกรดรอบนี้นะครับก็คือตัวหัวบอลเนี่ยครับที่จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น plate ที่ยึดกับตัวหัวบอลแล้วก็ plate ที่ยึดกับตัวโปรเจคเตอร์ทำให้รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับหรือตัวปรับเองเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบกลมนะครับซึ่งทำให้การปรับเนี่ยง่ายกว่านะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าก็จะเห็นว่าขนาดต่างกันเยอะครับรับน้ำหนักได้มากกว่า แล้วก็ตัว plate ตัวนี้ที่เป็นพลาสติกกับตัวบิดที่เป็นพลาสติกที่ชอบหักนะครับก็ถูกอัปเกรดไปด้วยครับผม
สำหรับใครที่มีโปรเจคเตอร์ที่สามารถติดตั้งด้วยสกรู หนึ่งส่วนสี่ นิ้วได้นะครับ ก็จะสามารถใช้